สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับหมอลำพาไปเพลิน Channel หลายคนนะครับบางคน กล่าวว่าทำไมต้องว่าน้องซันด้วย มาสู่พอพอ ใจร้ายมากสังคมป่วยนะครับ ต้องชี้แจงก่อน พี่น้องพ่อแม่ ทุกๆท่าน คือจะบอกก่อนเลยนะครับว่าทุกคนมีความคิดเป็นของตัวเอง จะตัดสินใครจะดูใครเนี่ย มันก็แล้วแต่ ดุลพินิจ วิจารณญาณนะครับหรือใช้สติ ในการตัดสินคน นะครับจริงๆแล้วหน้าที่ของการตัดสินเนี่ยมันไม่ใช่ของคนที่ดูนะครับ ไม่ใช่เลยเพราะว่าเราจะไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาศิลปินโดนอะไรบ้างเจออะไรบ้าง และเขาต้องพยายามที่จะใช้ชีวิตแบบปกติ ใช้ชีวิตในแบบที่เขาอยากจะเป็นนะครับก็คือ เขาอยากจะมีความสุขอยากจะตักตวงอยากจะคบกับใครมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ศิลปินเขาเลือกแล้วนะครับ ในเมื่อเลือกแล้วเนี่ย มันไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับใครทำไม คนบางกลุ่มถึงต้องเดือดร้อน งงไหมครับจริงไหม ทำไมคนบางกลุ่มถึงต้องเดือดร้อนเพราะอะไร มีเพจหลายเพจพยายามที่จะทำลายแพรวพราวแสงทองนะครับ ก็กล่าวว่าเออตอนผัวเก่ามึงบอกว่า เขาไปเที่ยวโฮส ส่วนผัวใหม่ผัวเด็ก มึงตอนนี้เขานอนเล่น เค ดับเบิลยู อี นะครับ กีหรือเปล่า นะ มันเป็นการโพสต์แบบกระแทกแดกดัน โพสต์ให้ลูกเพจเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ด่ากันอย่างสนุกสนานนะครับบางคนกล่าวว่าเป็นคู่รัก โอ้โหแรงนะฮะเป็นคู่รักสตอแห่งปี ที่มีคนด่ามากที่สุด และก็ทำให้คนเกลียดมากที่สุดเช่นกัน นะครับ คนเราเวลาจะรักกันเนี่ย มันไปรักบนหัวของพวกคุณหรือเปล่า มันไปสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกคุณหรือเปล่า น้องซันเขาจะขอแพรวพราวเนี่ยมันก็เงินเขาหรือเปล่า แพรวพราวเขาจะผ่านใครมา สุดท้ายแล้วปัจจุบันเขามีลูกสองคนเขามีแฟนใหม่ที่ดีที่เป็นคนขยันทำมาหากิน เนี่ย มันไปเดือดร้อนใครหรือเปล่าถามหน่อย สรุปไปเดือดร้อนเหล่าอวตาร เหล่าอวตารดิ้นไม่หยุดนะครับโอ้โหยังกับไส้เดือนถูกขี้เถ้านะดิ้นกันไปดิ้นกันมาบางคนไม่ต้องหลับต้องนอนนะตาเป็นหมีแพนด้าแล้วเสพอะไรก็ ระวังนิดนึงนะเบาๆหน่อยบางครั้งเสพดราม่าเยอะเนี่ย มันก็จะทำให้สุขภาพจิตเสีย เมื่อสุขภาพจิตเสียแล้วเนี่ย ตัวคนที่ไปสอดส่องที่ไปว่าคนอื่นเขาเนี่ย ร่างกายจะแย่ คุณมีทั้งสารพิษในตัวเองนะครับมลพิษในร่างกาย toxic ทั้งนั้นนะรวมถึงสมองที่สั่งการให้คุณทำอะไรที่แย่ๆออกไปเช่นการว่าร้ายคนอื่นการพูดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีจะส่งผลทำให้ร่างกายของคุณเสื่อมสมรรถภาพเสื่อม ในทุกๆวันเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายของคุณทั้งเรื่องสมองด้วย นะครับ คุณไปเดือดร้อนเรื่องของชาวบ้านเนี่ยเรื่องของศิลปินเนี่ย คุณเป็นญาติเขาเหรอคุณเป็นใคร หรือว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนอื่นแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้โดยที่คุณไม่เอาหน้ามาลงเป็นอวตารแบบนี้เหรอนะ ก็ขอให้ความดี คุ้มครองคุณแล้วกัน ขอให้สิ่งดีๆที่คุณได้ทำลงไปคุ้มครองคุณแล้วกันเพราะทุกอย่างมี เวรกรรมเป็นของมันนะครับทุกอย่างมีเวรมีกรรมเป็นของมันกรรมเกิดจากการกระทำ อะไรก็ตามแต่คุณไม่ต้องไปแก้กรรม นะครับคุณอยู่ของคุณเฉยๆไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องไปแซะไปว่าเขา นะ เออก็แปลกเหมือนกันพอเห็นคนเม้นด่ากูเอามั่งมันเป็นกระแสหรือยังไงครับมันเป็นค่านิยมหรือยังไง อันนี้เขาเรียกว่าค่านิยมแบบผิดๆนะรู้หรือเปล่า นะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวจะ พูดให้ฟังมีต่ออีก มีต่ออีกนะครับเงินหมดจบคือแยกทางโอ้ยสิยังไปเปหมู่ของลูกป่ะเนาะ อยากเห็นตอนบักนี่สูบเงินมันเบิดแล้วทิ้งมันเด้สิเป็นจังไดเกลียดความมั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามันเหลือเกินอ่าอีเคียวโกะ ไม่เคยชอบเลยผัวใหม่มันก๊อปปี้เขามาทุกอย่างเลยเอาของขวัญ วันเกิดมาวางไลฟ์สดนั่งพูด กล้าพูดเต็มปากนะคะว่าตอนนี้นางบอกมีความสุขอ่าสมมันแน่ฝืนหลายเบิดหลายจนหน้าเบี้ยวย้อนอยากเอาชนะเขาคิดได้แค่นี้งืดหลาย เออนะครับคำโบราณยังใช้ได้ดีเสมอเกลียดอันไหนมักจะได้อันนั้น พักร้อนหนึ่งเดือนยาวไปฮ่าฮ่าฮ่าขุดกระจายอ่านะครับมันไม่สนหรอกตอนนี้มันกลัวอย่างเดียวกลัวแพ้อ่าคือประมาณว่า มีคนหลายคนอันนี้เดี๋ยวจะพูดประเด็นหน้านะครับมีคนหลายคนบอกว่าแพรวพราวเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็อยากจะเป็นที่หนึ่งต้องเอาชนะให้ได้อะไรแบบเนี้ย เออ ถ้าจะใช้แบบนี้กับแพรวพราวคุณลองย้อนกลับไปถามตัวเองก่อนว่าฝั่งทางนู้นเนี่ย จบหรือยัง นะแอดดิวเห็นเพจบางเพจเนี่ยก็ตีข่าวใส่ไฟแพรวๆแบบไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อนทำงานกันเป็นทีมเวิร์กเข้าขากันได้ด้วยดี ไอ้เรื่องต่ำๆเรื่องโอ้โห รุนแรงกระแทกเด็กดันเนี่ยคือเข้ามาแบบเต็มๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบเออไม่ค่อย happy นะ อ่ะบางคนก็บอกนะครับว่า ตอนนางบอกให้พูดเพราะๆกับแฟนสายตาผู้ชายคือมองนางสิเห็นไหม บางคนก็บอกว่าให้น้องซันระวังคำพูด เกี่ยวกับเรื่องของแพรวพราวบ้างเพราะว่าน้องซันเป็นคนที่ปากเก่งคือแต่ละคนน่ะนะก็มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยที่เข้ามาในโซเชียลอ่ะเนาะเออก็ วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานานะครับส่วนเรื่องน้องซันก็จะพูดอย่างไรแอดดิวเชื่อว่าแพรวพราวเขาไม่ใช่เด็กเนาะรุ่นเดียวกับแอดดิวเลยแล้วแพรวพราวเนี่ยเขาคงจะ คุยกับน้องซันบ้างในเรื่องของการวางตัวคำพูดอะไรอย่างเงี้ยแอดดิวเชื่อว่าคนที่เป็นแฟนนะที่อายุมากกว่าน้องอ่ะ หมายถึงว่าถ้าเกิดเราไปคบใครที่อายุมากกว่าเราเนี่ยในเรื่องของประสบการณ์ด้วยการใช้ชีวิตต่างๆใดๆเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้เขาสามารถบอกกันได้ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อยู่คู่กันเขาก็ต้องบอกต้องสอนกันใช่ไหมครับเป็นธรรมดาใช่ไหมเออฉะนั้นสังคมเนี่ย ไม่ต้องไปตัดสินเขานะไม่ต้องทำตัวสู่รู้รู้ดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องสอดแนมไม่ต้องเป็น แบบสไตล์แบบเฮ้ยฉันเป็นคนจิตอาสานะเดี๋ยวฉันเข้าไปยุ่งฉันเข้าไปพูดเองฉันเข้าไปวิเคราะห์เองอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวครับมันเป็นเรื่องของเขานะมีสื่อไม่ดีก็ต้องมีสื่อที่ดีคอยบอกคอยพูดใช่ไหมครับอ่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะ เอ่อเรื่องของการที่มาว่าน้องซันสูบแพรวๆเนี่ยคือ อันเนี้ย คุณไปเห็นเขาเหรอหรือยังไง เขาพูดอะไรกันสองคนเนี่ยคุณไปอยู่ใต้เตียงเขาคุณติดเครื่องดักฟังหรือคุณไปอยู่ใกล้ๆเขาใกล้ชิดเขา จนรู้ทุกอย่างเลยนะบางทีสังคมก็อุปทานหมู่เนาะเออบางทีก็มโนเนาะ มโนไปอ่ะ เอายังไงเอาให้เขาจมให้ได้เอาให้เขาเลวให้ได้ เลวแพ็คคู่ก็มาคบกันก็ไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ไม่ได้มันผิดไปหมดซะทุกอย่างเพราะอะไรครับรู้หรือเปล่า สุดท้ายแล้วมันเกิดจากอคติของคนบางกลุ่ม แล้วไอ้อคติเหล่านี้มันก็เผยแพร่ทัศนคติที่ไม่ดีออกไปวงกว้างทำให้คนหลายคนที่หนึ่งเลยนะไม่ได้รับการศึกษาแล้วก็ การศึกษาเข้าไม่ถึงในชุมชนทำให้หลายคนหรือบางคนเนี่ยกลายเป็นโรคอุปทานหมู่กลายเป็นไม่มีความคิดเป็นของตัวเองและก็เชื่อคนอื่นมาแบบผิดๆเห็นเขาด่าเป็นกระแสกูด่าบ้างอย่างเงี้ย เห็นทำไมเขามีแต่คนชมบิ๊กไม่มีใครชมแพรวแพรวพราวถูกด่าน้องซันถูกด่าอ่ะก็ไปเชื่อทางฝั่งฝั่งทางพ่อบิ๊กนะครับไม่ใช่ว่า ผู้ใหญ่บ้านบิ๊กเป็นคนไม่ดีนะเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนเก่งเป็นคนขยันแต่ คนดูเนี่ยคนเสพสื่อเนี่ยก็ต้องแยกแยะให้ออกว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ นะต้องแยกแยะให้เป็น มันก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไม่จบนะครับ เออแต่ละคนก็เข้ามาก็บอกรู้อย่างคนที่ผิดคือใครเกลียดอะไรก็ได้อย่างนั้นเด็กๆเลิกเรียนไวค่ะ นางเน่ากะบักขนมต้ม อ่าการละครมากๆไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลียนแบบทุกอย่างอ่าอนาคตสงสารเด็กๆเด้ไปอยู่นำพ่อเด้อลูกเอ้ยก็คือบางคนจะให้ลูกเนี่ยไปอยู่กับพ่อ ซึ่งจริงๆแล้วเด็ก ตัวแค่เนี้ย ตัวแค่เนี้ย เขาต้องใช้ชีวิต อย่างมีความสุขหรือเปล่า เขาขาดพ่อ เขาก็ต้องได้แม่ มาเติมเต็มในหัวใจเขา เมื่อแม่เติมเต็มให้ลูกแล้ว พ่อ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มาเติมเต็มเพราะว่าหนึ่งเลยคือ แพรวกับบิ๊กไม่ได้อยู่ด้วยกัน เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันฉะนั้นการเลี้ยงดูคือสลับสับเปลี่ยนกันไปเด็กต้องการทั้งพ่อและแม่สตินะตื่นครับไม่ต้องมโน เด็กต้องการสองฝั่งแล้วไม่ต้องไปเที่ยวบอกเขาว่า สงสารเด็ก ให้ไปอยู่กับพ่อเถอะ อนาคตของเด็กจะได้ดีขึ้น คุณไปตัดสินแทนแม่แท้ๆของเขา คุณไปตัดสินแทน บิ๊กฟินแลนด์ นะครับคุณเป็นแค่แฟนคลับ คุณรู้ได้เข้าใจได้แต่บางสิ่งบางอย่าง ไม่ต้องเยอะ คุณไม่ต้องเยอะนะครับอันนี้แอดดิวหมายถึงคนบางคนเนาะเพราะว่าก็ยังมีคนที่ ส่งเสริมและสนับสนุนแพรวพราวกับซันก็มีนะครับ ฝั่งพ่อบิ๊กก็มีคนส่งเสริมอยู่แล้วแต่ไม่เข้าใจว่าแฟนคลับฝั่งพ่อบิ๊กเนี่ย ทำไมต้องถล่มด่ากันขนาดนี้ เขาจะออกรถเขาจะทำอะไรมันเรื่องของเขาหรือเปล่าชีวิตของเขาอ่ะ เขาใช้ชีวิตสมองของเขาสองมือสองขาทุกสิ่งทุกอย่าง mindset มันอยู่ที่การบริหารของตัวศิลปินหรือเปล่าการใช้ชีวิตเขาก็นำพาชีวิตของเขาไปในทิศทางที่ดีการออกรถถามหน่อยใครไม่ดีใจบ้าง ดีใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วเขาจะมีทรัพย์สินมีรถมีอะไร มันก็เป็นสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเขาไม่ได้ไปรบกวนใครไม่ได้ไปขโมยใครนะครับเออสตินิดนึงนะ บางคนบอกเลยว่าไม่ต้องต้องนอนกันแล้ว ขุดแล้วกลบฝังคนแบบนี้อย่าได้ผุดอย่าได้เกิดเห็นไหมฮะ อยากรอดูละครตอนจบบักภาค ชีวิตติดกีอ่านะ ผัวเมียคู่นี้ไม่ใช่มนุษย์อ่ะแล้วถ้าไม่ใช่มนุษย์แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ เป็น monster เหรอครับเป็นสัตว์ประหลาดเหรอหรือยังไงเออสมองแต่ละคนเนาะคิดได้ เออบางคนก็บอกว่าพูดซะเห็นภาพเลยนะครับ คนมันจะเอาชนะอ่ะเนาะก็ต้องทนกันหน่อยทั้งๆที่รู้แก่ใจหมดตัวทางใครก็ทางมัน อ่าไม่แน่นะครับอ่ามันไม่อยู่กับคนแก่ๆปานแม่หรอกยังมีสาวสวยๆเยอะแยะเห็นไหมเนี่ยคือเขาเรียกว่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ toxic people นะ toxic people ก็คือ คนคิดลบในวงกว้างก็คือ คนที่เข้ามา ในเพจ นะครับ ก็จะมีคนที่มาจากไหนนักหนาก็ไม่รู้เนาะ มาปล่อยความคิดชั่วร้ายลงในเพจของ คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีก็คือเจ้าของเพจนะครับเนี่ยมันเป็นการทำร้ายคนคนหนึ่งเลยนะแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าในขณะที่คุณบอกให้ลูกเขาอะไปอยู่กับพ่อ น้องนาริตะกับโตเกียวเนี่ยคุณบอกว่าไปอยู่กับพ่อจะมีแต่สิ่งดีๆจะเจริญรุ่งเรือง คุณคิดว่าเขาจะไม่คิดถึงแม่หรอ คุณไปพากแม่พากลูกพากแม่ คุณไม่คิดถึงเลยหรอว่าเด็กโตขึ้นมาเขาจะถวิลหาอยากเจอแม่แล้ว คุณไปตัดสินแบบเนี้ย มันใช่หน้าที่ของคุณเหรอครับ มันเป็นหน้าที่ของแม่หน้าที่ของพ่อบิ๊กเขาต้องการแค่เด็ก เพื่อที่จะเอามาดูแลพาลูกไปเที่ยว พาลูกไปพักผ่อนด้วยใจของพ่อคนหนึ่งนะครับเขาขอแค่นี้ ว่าทำไมเจอยากจังอะไรตรงเนี้ยให้มันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวเนาะ เราไม่ต้องไปยุ่งดีเทลมันละเอียดเรื่องความรักเราไม่รู้ว่าใครไปทำอะไรมาเราไม่รู้นะเราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้นะครับ ถูกไหม ฉะนั้นก็ปล่อยพื้นที่ให้เขาจัดการกันบ้าง เออดีที่สุด นะครับไม่ต้องไปตัดสินแทนเขานะ <coughs> อ่ะโอเคก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นอันว่า ชีวิตมันก็เท่านี้แหละนะครับเออเรื่องของการว่าร้ายคนอื่นว่าน้องซันมาสูบเนี่ยคือน้องซันเขาก็ทำงานไม่มีใครสูบใครอะไรหรอกนะครับเขาก็ทำงานกันทั้งนั้นแหละนะเป็นธรรมดา ถ้าสะใภ้รวยมีเงินอ่าสะใภ้อาจจะจ่ายออกเองมันก็เป็นเรื่องของเขาครอบครัวเขาไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะครับแต่มันผิดตรงที่ว่า สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ทำ ไปแล้วแล้วมันกลายเป็น ไวรัล กลายเป็นชื่อเสียงของศิลปินที่มันเป็นไปในทิศทางที่เสียหายนะ ทางที่ดีก็ดีทางที่เสียหายก็เสียหายเลยอะไรประมาณนี้นะครับก็อยากให้เข้าใจเนาะว่าอยากให้ศิลปินได้ใช้ชีวิตของเขาบ้าง นะครับต่างคนต่างอยู่ดีที่สุดเรื่องลูกไม่ต้องไปตัดสินใจแทนพ่อแม่นะเดี๋ยวพ่อแม่เขาตัดสินใจกันเองนะครับส่วนแฟนคลับเนี่ยเข้าใจว่าเออบางคนรักฝั่งผู้ใหญ่บ้านมากรักมากนะครับพร้อมจะปกป้องนะฮะเออนะใครเข้ามาก็กัดหมดนะครับล่าสุดเอารูปแพรวพราวไปแขวนแล้วก็ด่าพร้อมน้องซันนะโดนกันไปให้หมดนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับยังไงก็เข้มแข็งละกันชีวิตเนาะเกิดมาครั้งหนึ่งแพรวพราวกับซันก็ต้องเดินหน้าต่อไปบิ๊กก็ต้องเดินหน้าต่อไปบิ๊กก็ต้องอดทนเป็นพ่อคนนะก็ต้องอดทนอย่าอ่อนเอ็นอ่อนไหวไปตามแรงปาก นะครับแล้วก็ความคิดของคนอื่นจะซื้อรถ อ่าบอสโน้ตซื้อรถให้ใช่ไหมฮะเออ ก็ มีความสุขกันไปนะแพรวพราวก็ซื้อรถกับน้องซัน นะครับก็เป็นเรื่องของเขาเรื่องส่วนตัวความสุขใครความสุขมันไม่เกี่ยวกับการเอาชนะการเอาชนะเนี่ยมันมาจากความคิดของคนที่ ดูสื่อแล้วมโนไปเองแล้วก็คิดตามว่าเขาเนี่ยต้องทะเลาะกันเขาต้องตีกันเขาต้องไม่พอใจกันอะไรเงี้ยนะ <laughs> แล้วคนที่ เข้ามาเห็นคอมเมนต์เหล่านี้ก็จะเม้นตาม ไม่รู้มันเกิดจากกระแสอะไรนะครับเม้นตามกันไปเป็นแถวเลยนะมึงเกลียดอ่ะกูเกลียดด้วยอะไรเงี้ยนะอ่ะมึงชอบอ่ะกูชอบด้วย ประมาณเนี้ย เนี่ยป่วยไหมครับป่วยเนาะ <laughs> โอเควันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ